ไหนๆ John Cena ก็กลับมา WWE อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือจะไม่ทำคลิปพูดถึงพี่จอห์นคงเป็นไปไม่ได้ คือจริงแล้วก็ทำมาหลายอันติดต่อกันแล้วแหละ คือถ้าเยอะไปถ้ารำคาญก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับแกด้วย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับไปพบกับ สิบ แมตช์ของ John Cena ที่ก่อนตายพวกคุณต้องได้ดู เน้นย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ สิบ แมตช์ที่ดีสุดในชีวิตของ John Cena แต่ว่าแต่ละแมตช์มีความสำคัญไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกับซีน่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ จอห์น ซีน่าเจอกับเคิร์ต แองเกิล smack down ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสอง นี่คือแมตช์แรกในชีวิตของ John Cena ที่ได้ปล้ำเปิดตัวใน wwe โดย John Cena ครับตอบรับคำท้า Open Challenge ของเคิร์ต แองเกิลท้าใครก็ได้หลังฉากให้ออกมาสู้ โดยณตอนนั้นครับ John Cena ถือเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่จาก โอ วี ดับเบิลยู ค่ายพัฒนาทักษะ ซึ่งเขาอยู่ในคลาสที่เป็นคลาสที่สำเร็จที่สุดชุดหนึ่งครับ ที่ได้มาทั้งแรนดี้ ออร์ตัน บาติสตา บร็อกเลสเนอร์ และก็ John Cena เนี่ยแหละครับ คือถ้าใครหลายคนย้อนไปดูครับ เอาจริงใน YouTube ของ WWE เองก็มีนะ คุณจะรู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันทีครับ ยิ่งถ้าปิดหน้าด้วยเนี่ย คุณไม่รู้หรอกว่าใครปล้ำอยู่ เพราะว่า John Cena ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันพอสมควรครับ ซึ่งวันนั้น John Cena สามารถสู้กับเคิร์ต แองเกิลอดีตแชมป์โลกได้อย่างสูสี แต่ว่าก็ตามตามฟอร์มฮะ เด็กใหม่แพ้ตัวเก่ากว่าไปตามระเบียบครับ อันดับที่ เก้า จอห์น ซีน่าเจอกับ เจ บี แอล Judgment Day ปี สองพันห้า เลือดไหลเต็มเวทีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้สำหรับจอห์น ซีน่านี่คือแมตช์มวยปล้ำสุดโหดในรูปแบบ I Quit สู้กันอย่างเต็มที่ครับ คือแมตช์นี้ต้องบอกว่าการเจอกันของซีน่าและก็ เจ บี แอล ต่างกันกับ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ที่จอห์น ซีน่าคว้าแชมป์โลกสมัยแรก นี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดในชีวิตของ เจ บี แอล และเป็นหนึ่งในแมตช์ที่เดือดที่สุดครับของจอห์น ซีน่าเหมือนกัน มันเต็มไปด้วยความโหดของทั้งสองฝั่งครับ เล่นงานกันอย่างหนักหน่วง กับความแค้น และก็เพื่อแชมป์โลกด้วย แต่ถึงแม้ว่าวันนั้นครับจอห์น ซีน่าเลือดจะไหลออกแทบหมดตัว แต่วันนั้นเขาก็ยังสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้ครับ อันดับที่ แปด จอห์น ซีน่าเจอกับร็อบแวนแดม อี ซี ดับเบิลยู One Night Stand ปี สองพันหก เอาจริงๆแล้วครับ จอห์น ซีน่าถูกแฟนๆ มวยปล้ำตะโกนใส่หน้าว่าจอห์น ซีน่า suck มาก่อน One Night Stand ปี สองพันหก นะครับ แล้วก็เริ่มมีมาเรื่อยๆแหละ มันยิ่งหนักขึ้นครับ เมื่อซีน่าต้องไปเยือนถิ่น อี ซี ดับเบิลยู ซึ่งเป็นถิ่นของคนอื่นนะฮะ เพราะว่าในวันนั้นครับเป็นวันคืนสู่เหย้า อี ซี ดับเบิลยู Arena ก็คือบ้านของร็อบแวนแดม ซีน่าผู้มาเยือนครับต้องเจอกับความกดดันขั้นสูงสุด ขนาดที่ว่าแจกเสื้อให้แฟนมวยปล้ำวันนั้นเนี่ยเขายังโยนคืนกลับมาเลย ด้วยความรังเกียจ John Cena แน่นอนว่าความกดดันขนาดนี้มันก็ส่งผลต่อรูปแบบแมตช์ที่เกิดขึ้น เจ้าถิ่นอย่างร็อบแวนแดมก็เอาชนะไปได้แหละครับ กระชากแชมป์โลกจาก John Cena คืนนี้ถือเป็นแมตช์หนึ่งครับที่ John Cena โดนโหดดังที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต และผู้คนก็ยังจดจำจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ เจ็ด จอห์น ซีน่าเจอกับชอนไมเคิลศึก raw ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันเจ็ด การเจอกันของจอห์น ซีน่ากับชอนไมเคิลในปี สองพันเจ็ด แน่นอนว่าในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสาม เป็นแมตช์คู่เอกที่หลายคนจดจำ มันคือแมตช์หนึ่งที่เป็นแมตช์สุดคลาสสิก แม้ว่าในช่วงเวลานั้นคนจะตะโกนว่าจอห์น ซีน่าปล้ำมวยปล้ำไม่เป็น ปล้ำมวยปล้ำได้ห่วยก็ตาม แต่แมตช์ระหว่างซีน่ากับชอนไมเคิลมันสนุกมากๆเลยครับ และแมตช์นี้เป็นหนึ่งในแมตช์แห่งความทรงจำ ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นในศึก Raw ก็ตาม ในวันเกิดอายุ สามสิบ ปีของจอห์น ซีน่า เขาได้สร้างแมตช์คลาสสิกเอาไว้ในศึก Raw ที่ประเทศอังกฤษครับ กับยอดนักมวยปล้ำอย่างชอนไมเคิล นี่คือแมตช์คลาสสิกคล้ายๆกับหลายคนเรียกมันว่าแมตช์ระดับ ห้า ดาว ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วแมตช์นี้จอห์น ซีน่าจะกลายเป็นผู้แพ้ก็ตาม อันดับที่ หก Royal Rumble ปี สองพันแปด เอาจริงๆแล้วนะครับ คือหลายๆคนก็น่าจะรู้แหละครับว่าถ้าอยากจะดูแมตช์นี้คงต้องเลื่อนมาตอนใกล้จบแล้วแหละ เพราะจอห์น ซีน่าออกมาเป็นคนสุดท้ายในคนที่ สามสิบ ความพิเศษของมันก็คือว่านี่คือการกลับมาครั้งหนึ่งครับที่แฟนๆเฮไปตามๆกัน ย้อนกลับไปครับช่วงตุลาคมปี สองพันเจ็ด จอห์น ซีน่าเจ็บครับต้องสละแชมป์โลกไป ตามรายงานตอนนั้นครับบอกว่าจอห์น ซีน่าต้องพักยาวถึง แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียว แต่ด้วยพลังของจอห์น ซีน่าพลังของซูเปอร์ซีน่าผมประชดนะ ผมแซวเล่น ด้วยการที่บอกว่าอาการบาดเจ็บให้มันยาวๆไว้ แล้วก็ได้กลับมาเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยมันทำให้มันคลาสสิกมากขึ้นครับ ในวันที่แฟนๆมวยปล้ำเริ่มโห่ซีน่าบ้างแล้ว แต่กลับกันครับ วินาทีที่เพลงของจอห์น ซีน่าดังขึ้น แฟนๆในสนามในตำนานอย่าง Madison Square Garden เฮขึ้นมาดังๆ และเป็นซีน่าออกมา และกลายเป็นผู้ชนะใน Royal Rumble ปีนั้นไปได้นั่นเองครับ อันดับที่ ห้า จอห์น ซีน่าเจอกับบร็อก เลสเนอร์ Extreme Rules สองพันสิบสอง บร็อก เลสเนอร์ที่กลับมาจาก ยู เอฟ ซี เขากลับมาสู่รั้วของ wwe อีกครั้งในรอบหลายปี คู่ต่อสู้คนแรกของเขาก็คือจอห์น ซีน่าครับ คือมันก็มีคนเกลียดพี่จอห์นเยอะนะฮะ แล้วก็ยินดีอย่างมากที่จะได้เห็นจอห์น ซีน่าโดนกระทืบโดยบร็อก เลสเนอร์ คือในแมตช์เนี่ยสภาพพี่จอนเนี่ยก็ไม่ได้เกินไปกว่าการคาดเดาครับ โดนเล่นงานเละเทะเลือดออก มีกรรมการมามีแพทย์มาดูอาการว่าเป็นยังไงบ้าง มันมีความ real อยู่ในนั้นนะฮะ คือสุดท้ายแล้วแมตช์เนี้ยพี่จอนชนะ ซึ่งผมไม่รู้จนถึงตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเหตุผลเพราะอะไรถึงให้ John Cena ชนะบร็อกเลสเนอร์ที่เพิ่งกลับมา แต่ก็ต้องบอกว่าแมตช์เนี้ยเป็นที่น่าจดจำแมตช์หนึ่งด้วยความโหดด้วยความจริงจังในแมตช์นั้นนั่นแหละครับ อันดับที่ สี่ จอห์น ซีน่าเจอกับ The Rock WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด จอห์น ซีน่าเจอกับ The Rock นี่คือแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแมตช์หนึ่งเลยครับในศึก WrestleMania ทั้งการ build up ต่างๆ wwe ครับยอมทิ้งคู่เอกในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด หรือว่าปีก่อนหน้า ให้เป็นแค่คู่ผ่านทางครับให้กับแมตช์นี้เท่านั้นเอง ก่อนที่คืนถัดมาครับการท้าทายของสองสุดยอดนักมวยปล้ำจะเกิดขึ้น และมันเกิดขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด คือมันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่ามีแฟนมวยปล้ำครับซื้อ Pay-per-view นี้ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสามพัน ครั้งครับในการซื้อ Pay-per-view ซึ่งถือเป็นการซื้อโชว์มวยปล้ำที่มากที่สุดครับในประวัติศาสตร์ของโลกมวยปล้ำและแมตช์นี้นั่นคือคู่เอกและแมตช์นี้ครับคือสาเหตุที่มันไปไกลถึงขนาดนั้น คือในแมตช์ทั้งสองคนสู้อย่างเต็มที่ครับอาจจะติดสนิม The Rock ไปบ้าง แต่ก็ถือเป็นบิ๊กแมตช์ที่หลายคนรอคอย และมันไม่ได้ผิดหวังเลยครับ อันดับที่ สาม จอห์น ซีน่าเจอกับเดนิเอล ไบรอัน ซัมเมอร์สแลมปี สองพันสิบสาม สำหรับผมแล้วครับแมตช์ระหว่างจอห์น ซีน่าและเดนิเอล ไบรอันนี่คือแมตช์ที่สนุกสุดๆแมตช์หนึ่งเลยครับ เอาจริงแล้วควรให้ ห้า ดาวด้วยซ้ำนะ ซีน่าครับต้องปล้ำพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ข้อศอกซ้าย คือถ้าหากว่าปัจจุบันอาจมีนักมวยปล้ำที่มีอาการแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนส่งตัวไปรักษาแล้วแหละ แต่นั่นครับไม่ได้ทำให้มาตรฐานของแมตช์มันลดลงแต่อย่างใด จอห์น ซีน่าเป็นนักมวยปล้ำที่ดี เดนิเอล ไบรอันก็เป็นนักมวยปล้ำที่ดีและอยู่ในช่วง top form ไม่แปลกครับว่าแมตช์จะทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนอาจเรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในแมตช์คู่เอกของ SummerSlam ที่คลาสสิกที่สุดแมตช์หนึ่งในประวัติศาสตร์เลยแหละครับ อันดับที่ สอง จอห์น ซีน่าเจอกับ เอ เจ Styles Royal Rumble ปี สองพันสิบเจ็ด แมตช์ระหว่างจอห์น ซีน่ากับ เอ เจ Styles ครั้งหนึ่งครับ คู่นี้เคยเป็น Dream Match ที่อาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับใครหลายคน แชมป์โลก สิบหก สมัย นั่นถือเป็นสิ่งไกลตัวครับ ที่เราจะจินตนาการว่าจะมีสักคนที่จะทำได้เทียบเท่าหรือว่าทำลายสถิติของริก แฟลร์ สองเรื่องราวครับเกิดขึ้นในศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบเจ็ด คือผมไม่ได้ลืมนะครับว่ามีแมตช์คลาสสิกใน SummerSlam ปี สองพันสิบหก เกิดขึ้นน่ะแต่ว่าแมตช์นี้มันสำคัญกว่าอยู่แล้วครับ กับการชิงแชมป์โลกท่ามกลางแฟนกว่า ห้าหมื่น คนในสนาม ทั้งคู่ครับทิ้งแมตช์สุดคลาสสิกเอาไว้ในใจหลายคน ไม่ใช่แค่นั้นครับ ความสำคัญคือการที่จอห์นซีน่าคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สิบหก เทียบเท่ากับตำนานนักมวยปล้ำตลอดกาลอย่างริกแฟลร์ ประวัติศาสตร์ถูกจารึกเอาไว้ในคืนวันนั้นแหละครับ อันดับที่ หนึ่ง จอห์นซีน่าเจอกับ ซี เอ็ม Punk Money in the Bank ปี สองพันสิบเอ็ด นี่คืออีกระดับครับจาก One Night Stand ปี สองพันหก เพราะสนามมันใหญ่กว่า แล้วเมื่อซีน่ากลายเป็นศัตรูของทั้งเมือง เหมือนว่าวันนั้นครับ จอห์นซีน่าสู้กับไม่ใช่แค่ ซี เอ็ม Punk แต่ว่าสู้กับทั้งเมืองของชิคาโก ด้วยเรื่องราวก่อนหน้าครับ story ที่วางเอาไว้ มันเผ็ดร้อนมากครับ กับความคาดเดาไม่ได้ ซี เอ็ม Punk ออกมาแฉความจริง จอห์นซีน่าต้องปล้ำ เพราะว่าถ้าแพ้ก็ต้องโดนไล่ออกเหมือนกัน วินส์แบ็กแมนก็กลัวว่า ซี เอ็ม Punk จะได้แชมป์ เพราะว่าถ้าได้แชมป์แล้วก็หมดสัญญาไป ก็คงเอาแชมป์โลกนี้ไปที่ค่ายอื่น เรื่องราวปูมาแบบที่คนคาดเดาไม่ได้ครับว่ามันจะออกไปที่ทางไหน นี่คือแมตช์ที่ดีที่สุดแมตช์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของ wwe ครับ ในแง่ของการปล้ำผสมผสานกับเนื้อเรื่อง วันนั้นครับจอห์นซีน่าเป็นผู้แพ้ แต่นั่นทำให้คนทั้งสนามดีใจครับ เพราะว่าแชมป์วันนั้นชื่อว่า ซี เอ็ม Punk และผู้คนยังคงจดจำเหตุการณ์นั้น และพูดถึงเรื่องราวนั้นจนถึงทุกวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ list Top สิบ ของเรา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า สิบ แมตช์ของจอห์นซีน่าที่ต้องได้ดูก่อนตายนะ มีความสำคัญและก็ต้องหาดูให้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไร ตกหล่นอะไรหรือเปล่า มีแมตช์ไหนประทับใจหรือว่าแมตช์ในนี้ เพื่อนๆ ประทับใจแมตช์ไหนบ้าง ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ด้านล่างเลยนะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ